กระเป๋า ห้องกับเสียติลูก เออใส่เราผู้ใดยกมือวางไหนน่ะ ของบอยเสียติลูก หายทั้งกระเป๋าเลยจังสี่แล้วว่าคนสิสิเหตุกันเลยล่ะเอามา จับมือไผดมบ่ได้ จักสิวางไหนก็บอกแล้วแต่ว่าเบื้องต้นคือเฮาก็ต้องเสียของคันที่ของมีคานี่มาฝากเลยครับ พี่อาร์ตแม่น้องอาร์ตพี่วิทย์ก็ได้เด้อล่ะท้องเทิงขันเฮาบอกใครอยากใส่อย่างนั้นเอามาฝากไว้ก็ได้ หรือเงินขันมันหลายสิมันไว้ใจไผบ่ได้วันนี้คันสิเฮามา ตรวจกินน้ำสาบานมันก็ มันก็เป็นล่าหลังเนาะเอออันดับแรกคือเฮาก็ เซฟของเจ้าของนี่นะ แล้วก็คิดใส่ใจหมู่พร้อมสิเอาของหมู่กับหมู่เขากันมาหาอยู่หากินคือกันเห็นใจกันทั่ว แม่นบ่กันบ่หาเทียถือเจ้าของนี่เด้ อย่าบ่ให้เฮ็ดอีกเด้อบาดใส่ผู้ใดรักของหมู่ นั่นแหละมันก็บ่มีผู้ยอมรับจังซี่แหละบ่มีผู้ใดอยากให้ของเจ้าของหายดอก อืม ไม่บึงเจ้ารักของเด็กหน่อย เออ บ่ให้บ่ให้เฮ็ดแนวไหนที่มันสิเป็นโทษแก่หมู่มันก็เป็นค่าใจเฮาคือเก่าล่ะมันบ่สุจริตแนวไหนมันบ่สุจริตมันสิค่าใจเฮาเด้ เฮานี่แหละสิเป็นทุกข์ระแวงที่บัดนี้กลายเป็นบ่เข้าหมู่ย่านเขาจับได้ โอดเอาเดี๋ยวจะน้อยก็ได้ออกงานแล้ว เมื่อวานนี่ฟูดถักมาเลี้ยงดีบ่ อิ่มบ่ กินฮอดก็บ่เหมือนเขาว่า
อยู่ได้ถึงเมื่อเช้า
เดี๋ยวเดี๋ยววันเปิดวงจัดให้อีก แต่กสิบ่แจกเงิน ไม่ไม่เดี๋ยวจัดเหมือนเดิมแหกมาให้เหมือนเดิม อ่ากับอันนั้นเขาก็แจกจากวันที่สิบเก้า แจกแจกรองเท้าบอดีก็รอง ลั่งมันนี่ให้แล้ว แต่มีแต่ เขาสิเตรียมตะศาสตร์ลาบบ้านนี่มาสุยางอยู่เครื่องสำอางกันบ่มีเงินจังสิกะจับกลุ่มกันหุ้นกันนี่คือจัง พอเป็นหางเครื่องแต่กี่บ่มีเงิน อ่าออกกันกับมูใส่น้ำกันสามสี่